สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ เขาพูดกันว่าคุณมันแน่ อยากล้มคุณแต่ทำอะไรไม่ได้อุ้ยมาเลยจ้ะขอดูหน่อยสิเขาพูดกันว่าคุณมันแน่แน่ยังไงแน่เรื่องอะไร มา หัวข้อ อยากล้มคุณนะอยากให้คุณแบบไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแต่ทำอะไรไม่ได้จ้ะทำไมอ่ะ เพราะอะไรถึงทำไม่ได้ มาจากสองใบแรกมา ใบไพ่อันนี้นะคะโอ้โหใบแรก The Moon อีกใบหนึ่งจ้า โอ้โห Ten Swords เดี๋ยวก่อนนะ หนักในหนักแล้วเนี่ย The Moon ขึ้นใบแรกแล้วใบที่สองขึ้น Ten Swords อ่ะมันไม่รู้ของใครนะ บอกเลยว่าคุณเจออะไรมาแบบ เกือบตายอ่ะจริงๆ ถึงก็เนี่ยเห็นไหม Ten Swords อันนี้ก็ปักไปแล้วเนี่ยส่วนอันนี้ The Moon ดูดิมีแต่คนคิดไม่ดีเนี่ยดูดิ เหมือนทำทีเป็นเพราะ Moon อันนี้มันเป็น Moon แบบว่า มีผีเสื้ออยู่ตรงนี้เนาะแล้วอันนี้มีเป็นเหมือนหัวใจเนาะแม่หมอมองว่าแล้ว Moon อันนี้เห็นไหมกะโหลกเนี่ยกะโหลกพูดถึงอะไรพวกผีพวก สิ่งไม่ดีมืดๆพวกจิตใจดำบอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วขึ้นกับอีตัวนี้ด้วยอีตัวเขาเรียกอะไรเนี่ย แมงป่องใช่ไหมแมงป่องคืออะไรอสรพิษเหมือนกัน <laughs> อสรพิษเนี่ยคุณอย่าลืมนะ ถามว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นเหมือน Moon อะ Moon เวลามี Moon ใหญ่ๆหรือสว่างไสวใช่ไหม ก็มักจะ มีแต่คนมองเนาะเพราะว่ามัน เวลา Moon เต็มดวงอะเขาเรียก Moon เต็มดวงเนาะแม่หมอมองว่าการที่คุณเป็นคนที่เหมือน คล้ายๆ Moon อะ คือมักจะ โดดเด่นแล้วถึงแม้จะอยู่ในที่ที่แบบ เงียบๆหรือไม่มีอะไรหรือเป็นที่ที่แบบว่าไม่ดังแต่คุณมักจะดังในกลุ่มหมู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น คุณมักจะดังอยู่ในที่ตรงนั้นแม่หมอมองงี้นะเพราะว่า Moon อันนี้มันเป็นผีเสื้อเนาะ นี่มีผีเสื้ออยู่ข้างในบ่งบอกถึงอะไรผีเสื้อบ่งบอกถึงอะไรสิ่งดีๆถูกไหมเวลามีอะไรดีๆมักจะมีผีเสื้อบินมาก่อนนะนั่นแหละประมาณอย่างนั้นแถมยังมีหัวใจอยู่ตรงนี้ คนที่เคยรักคุณคนที่เคยเขามองคุณว่าดีนักหนาเนี่ยเขาเคยมองว่าคุณเป็นโชคดีเนี่ยเขาอาจจะมีความ อิจฉาอยู่ในนั้นก็ได้เพราะ Moon อันนี้ไม่เป็นไอ้พวกดำบอดเนี่ย ทำทีเป็นรักหรอกทำทีเป็นรักแต่จริงๆอ่ะ ไม่ได้รักหรอกก็คือแกล้งอ่ะแกล้ง แสดงว่ารักคุณอะไรเงี้ยเพราะมันขึ้นกับไอ้ตัวนี้ด้วยคุณเจออะไรมาหนักนะ ในด้านจิตใจอ่ะ เลขสองเกี่ยวกับเรื่องจิตใจเนาะ แม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ยตำแหน่งที่สองเนี่ย Ten Swords นี่โห ไม่ถึงกับว่าตายไปแล้วด้วยซ้ำอ่ะ ในบางคนอ่ะ เหมือนตายแล้วเหมือนเกิดใหม่เลยแม่หมอมองนะเดี๋ยวต้องดูใบที่สาม ใบที่สามและใบที่สี่เพราะเราถามอะไร เขาพูดกันว่าคุณมันแน่โอ้ยจะไม่แน่ได้ไง นี่10 ดาบนี่หนักมากเลยนะคุณต้องเจอเรื่องอะไรถึงขนาดแบบ เป็นนอนตายแล้วอะ <laughs> ประมาณนั้นนะอันนี้พูดเฉยๆนะไม่ได้ว่าคุณไปตายนะหมายถึงว่า มันหนักอะมันร้ายแรงอะพูดแบบนี้เลยมันร้ายแรงกับชีวิตในบางคนนี่ถึงขนาดแบบว่า ไปต่อไม่เป็นเลยไม่รู้จะไปทางไหน บางคนนี่สิ้นเดือประดางตัวไม่เหลืออะไรเลย ในบางคนไม่รู้ว่าเจออะไรมามั่งนะแต่แม่หมอมองว่าขึ้นกับตัว The Moon อันเนี้ย เจอคนที่เคยรักคุณอะหรือมองว่าคุณดีหักหลัง มองว่าคุณดีหรือเคยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยหักหลังเพราะมันขึ้นกับตัว The Moon เนาะในตำแหน่งที่หนึ่งด้วย คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงๆเป็นคนที่พูดแรงเป็นคนที่พูดตรงพูดแบบบางคนอาจจะเป็นพูดไม่หวานด้วยไม่มีหางเสียงอะไรเงี้ยแต่การว่าคนแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่พูดไม่มีหางเสียงเนี่ยเป็นคนที่จริงใจมากเลยนะ มันไม่รู้ทำไมนะแม่หมอมองงี้นะว่า คนที่พูดหวานหวานมันจะมีหวานแบบสองแบบนะหวานแบบเสแสร้งกับหวานแบบเขาหวานอยู่แล้ว หวานอยู่แล้วคือคนที่แบบว่าชอบทำบุญชอบไปวัดไปวานะเขาก็จะพูดแบบเนิบๆเหมือนคนเหมือนจังหวัดเชียงใหม่อ่ะคนใช่ไหมเชียงใหม่ใช่ไหมเขาจะพูดเนิบๆหน่อยเนาะอ่ะคนเชียงใหม่ก็จะพูดแบบ ไม่ค่อยห้วนอ่ะเขาเรียกแม่หมอพูดผิดป่ะห้ามว่านะถ้าเกิดแม่หมอพูดอะไรผิดหรือความเข้าใจของแม่หมออาจจะผิดไม่เหมือนคุณเนาะแต่แม่หมอเข้าใจแบบนี้แม่หมอมองว่าอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆอย่างคนเชียงใหม่อย่างเงี้ย คนเชียงใหม่ก็ถ้ารู้ว่าคนเชียงใหม่เขาจะเป็นคนพูดจาเพราะๆพูดจาหวานๆใช่ไหมอันนั้นคือหวานแบบที่เขา เป็นต้นกำเนิดของเขาถูกปะแต่มันจะมีหวานแบบอีกแบบนึงคือหวานแบบเสแสร้งอะหวานแบบแสดงอะหวานที่แบบว่าไม่ได้หวานจริงๆอะเป็นหวานที่แบบว่าแกล้งหวานอะพวกเสแสร้งเก่งอะประมาณอย่างนั้นไม่บอกว่าอย่างนี้นะนั่นแหละคุณเจออย่างนั้นมาจ้ะ คุณเจอแบบนั้นมา เพราะเราถามว่าเขาพูดกันว่าคุณมันแน่คุณเจออะไรมาเยอะบอกเลย Ten Swords ขึ้นตำแหน่งที่สองอ่ะโห เหมือนที่มันบอกบางคนนี่ ถึงขนาดแบบ อาจจะไปอยู่ ไม่มีบ้านไปเลยอย่างเงี้ยก็มีนะในบางคนนะแล้วก็สามารถถีบเดี๋ยวแม่หมอพูดแรงไป เอาตัวเองขึ้นมาได้อ่ะเมื่อกี้แม่หมอพูดแรงต้องขอโทษจริงๆ ไม่ได้ว่านะ นั่นแหละเหมือนแบบว่าสามารถลุกขึ้นมาใหม่อ่ะ เอาตัวเองขึ้นมาได้อ่ะพูดง่ายๆอย่างนั้น เพราะอะไรโอ้โห10 ดาบนี่มัน ถึงขนาดเป็นเสือนะ เห็นไหมความหมายของไพ่คุณดูตัวหน้าไพ่ดิ10 ศอกไม่พอคุณเป็นเสือระดับเสือเสือคืออะไรร้ายกาจถูกปะเสือไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้อยู่แล้วใช่ปะแต่คุณโดนปักอะ เสือตัวนี้โดนปักก็คือตัวคุณนั่นแหละโดนปักขนาดเป็นเสือยังต้องสยบเลยอะ เพราะอะไรโดนแบบไม่ไหวแล้วอะ ถึงจะเป็นเสือแต่ก็เคยหมดฤทธิ์อยู่ครั้งหนึ่งครั้งหรือสองครั้งแม่หมอมองงี้นะครั้งหรือสองครั้งหมดฤทธิ์ของแม่หมอก็คือ ล้มนั่นแหละ คุณเคยล้มมา ล้มเพราะคนอื่นด้วยล้มเพราะความไว้ใจล้มเพราะมีคนหมั่นไส้ล้มเพราะมีคนทำอะไรไม่ดีใส่คุณนั่นแหละ เพราะมันขึ้นกับมูลใบแรกแม่หมอมองงี้นะต่อ ดูสิ อยากล้มคุณล้มไปแล้วจ้ะเคยล้มคุณได้แม่หมอมองงี้ลืมเพราะเราลืมคำถามอันต่อไปเนาะ เขาเคยล้มคุณได้ เขาล้มคุณได้แต่คุณอย่าลืมคุณเป็นเสือ ล้มได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็พังงาขึ้นมาใหม่ พูดแบบให้เข้าใจง่ายนะ ไปต่อ ดูซิแล้วมีอะไรอีกอ่ะ ล้มไปแล้วจ้ะบางคนนี่เกือบตาย โอ้โห นี่เห็นอันนี้แล้วนึกถึงใคร เห็นไพ่ใบนี้แล้วนึกถึงใคร โอ้โห นี่ Queen Sword ขึ้นกับสอง sword โอ้โห จริง ๆ ด้วย ตอนนี้คุณ แม่หมอมองนะ คุณเคยเจอเรื่องที่แบบที่สุดในชีวิตมาแล้วใช่ปะมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่แกร่งขึ้น แข็งขึ้น กล้าขึ้น เห็นไพ่ใบนี้นึกถึงพระแม่มหากาลีก่อนเลยจ้ะ Queen Sword ด้วย ท่านดุนะ พระแม่มหากาลีคืออีกปางของพระแม่อุมา แต่ท่านก็มีความใจดีอยู่ในนั้น แต่คุณอย่าลืมนี่หน้าแมวด้วย เอ๊ะแมวหรือเสือ เสือขาวปะแม่หมอก็ไม่รู้นะ แต่แม่หมอมองอย่างนี้ นี่มีเหมือนเสือเสือตรงนี้ด้วยเนาะแม่หมอมองคุณเป็นคนที่แกร่งขึ้น แข็งขึ้น กล้าขึ้น กล้าฉะด้วย เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะยอมเขาก็ได้ เพราะเห็นว่าเขามาทำดีด้วย เพราะเห็นว่าเขารัก เพราะคิดว่าเขาไม่ใช่เพราะเห็นเลยเพราะคิดว่าเขารัก แต่พอเจอกับตัว เปลี่ยนเลยจ้ะ เปลี่ยนเป็นคนที่ดุขึ้น เป็นคนที่เหมือนมีเกราะป้องกัน ไม่อยากให้ใครหรือไม่ให้ใครเข้ามาก้าวล้ำเข้ามาในเส้นแบ่งเขตของคุณอีกแล้ว เส้นเขตของคุณอะเส้นบ้านของคุณอะประมาณอย่างนั้นนะแม่หมอแปลแบบนี้นะ แล้วแถมอยู่ในตำแหน่งที่3นี่ คุณเอาความรักของทุกคนเนี่ย มาเป็นบทเรียนให้ตัวเองให้ตัวเองแกร่งขึ้นกล้าขึ้น ความรักที่เคยให้คุณแบบไม่จริงใจเนี่ยแต่มันอยู่ตำแหน่งที่3นะแม่หมอมองว่า คุณเอาความรักตรงนั้นนะความรักที่คนอื่นไม่จริงใจกับคุณเอามาให้ตัวเองแล้วจ้ะให้ตัวเองในแบบนี้ ป้องกัน มีเกราะป้องกัน แถมยิ่งขึ้นอีกตัวสอง sword นี่สอง sword บ่งบอกถึงอะไร ไม่ไว้ใจใครนะคะ มีความ balance อยู่ในนั้นนะ แต่ balance ของคุณเป็น balance ที่แบบเจอมาเยอะเนี่ย มีรูปหน้ากากอยู่ตรงนี้ด้วย บ่งบอกถึงอะไร ตัวคุณเจอคนใส่ร้ายนินทาให้ร้ายทำไม่ดีกับคุณมาเยอะ แต่บางคนเนี่ยเจอคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำกับคุณได้ คุณเจอคนคนนั้นอะมันถึงกับคุณเหมือนที่แม่หมอบอกก่อนหน้านี้มันถึงกับทำให้คุณแบบว่า เหมือนคนตายทั้งเป็นอะตายไปแล้วนะหมายถึงตายไปแล้วแต่ตายแบบตายทั้งเป็นอะมันหนักกว่าตายแบบตายไปแล้วเลยนะตายทั้งเป็นที่ทรมานนะบอกเลย เออแม่หมอมองอย่างนี้นะเพราะสองวานมันอยู่ในตำแหน่งที่4ใบที่4อะเกี่ยวกับเลข4อะคุณไม่ค่อยไว้ใจใครแล้วตอนนี้เหมือนมีเกราะป้องกันตัวเองจ้าเอาสิ่งที่เคยเจอนั่นแหละเอามาเป็นสิ่งที่ต้องเอามาทำแบบให้ตัวเองแบบป้องกันตัวเองเออประมาณนั้นอ่ะต่อ ดูสิต่อไพ่อันนี้ไม่ได้แบบสับนานแล้วมาต่อจ้าสีมันอาจจะดูสดใสไปหน่อยไหมหรือว่าจืดแม่หมอไม่ได้ดูกล้องเลยเออเหมือนจืดเลย ไม่เป็นไรอย่าว่ากันนะมาจ้ะดูซิมีอะไรต่อโอ้โห Ten Cup อยู่ในตำแหน่งที่5แล้วอะไรอยู่ในตำแหน่งที่6นักรบขับ คุณนะถึงจะมีความดุหรือแกร่งขึ้นกล้าขึ้นนะแต่คุณก็เป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยคนอื่นชอบแบ่งปันอะไรดีๆให้คนอื่น คุณเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนไพ่ใบนี้คุณสังเกตไหม Ten ครับอันเนี้ย เหมือนเป็นหน้าเนาะหน้ายักษ์เวลาแม่หมอเปิดไพ่อันเนี้ย แต่ละหัวข้อเวลาเปิดไพ่มามันจะไม่เหมือนกันนะหมายถึง แม่หมอจะเลือกไพ่ในการเปิดเหมือนกันนะอันนี้พูดให้ลูกดวงฟังเฉยๆเวลาแม่หมอเปิดไพ่อันนี้แม่หมอจะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์มากยิ่งพอมาเห็นองค์นี้นึกถึงใคร ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเป็น เทพที่เป็นหน้ายักษ์ถูกไหม นึกถึงเห็นไหมนี่เป็นหน้ายักษ์ เป็นหน้ายักษ์อยู่ตรงนี้ท่านน่ะถึงจะท่านจะเป็นคนที่หน้ายักษ์หน้ายักษ์คืออาจจะดูน่ากลัวดูดุใช่ปะแต่ท่านเป็นคนดีนะหมายถึงตัวท่านน่ะบ่งบอกถึงตัวคุณนั่นแหละ ถึงบางคนอาจจะมองว่าคุณดุขึ้นดูร้ายขึ้นดูแกร่งขึ้นแต่จริงๆคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากอะ ช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่บอกใครด้วย เหมือนท่านอะบ่งบอกหมายถึงแม่หมอเปรียบเทียบเฉยๆไม่ได้บอกว่าคุณเป็นท่านนะเปรียบเทียบให้คุณฟัง เหมือนท่านดูดุดูน่ากลัวเพราะหน้าท่านใช่ไหมแต่ท่านไม่ได้น่ากลัว แถมใครที่ทำดีมากๆใช่ไหมท่านมอบอะไรให้มอบเงินมอบทองมอบสิ่งดีๆมอบความร่ำรวยให้อีกต่างหาก คุณจะรู้ท่านท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นอะไรปกป้องอะไรทรัพย์สินเงินทองถูกปะนั่นแหละเหมือนกันพูดถึงอะไรอยู่ตำแหน่งที่ห้าพูดถึงตัวคุณจ้ะ ตัวคุณเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ เหมือนจะดุเหมือนจะดุแต่จริงๆที่โคตรใจดีเลยนะพูดอย่างนี้เลยนะอาจจะพูดไม่เพราะหน่อยห้ามว่าโคตรใจดีเลยจ้ะ ดูหน้าดุหรือดูอย่างนี้แต่ใจดีสุดๆนะจ๊ะ เหมือนจะบ่นเหมือนจะบ่นเหมือนจะพูดไม่ช่วยไม่ช่วยแต่จริงๆพอเอาเข้าจริงๆเป็นคนที่ช่วยทุกคนได้จ้ะนะประมาณอย่างนั้นแถมยังขึ้นกับตัวนักรบครับด้วยคุณดูนะอดีตอยู่ในตำแหน่งอดีตคุณดูในไพ่คือบ่งบอกถึงอะไรนักรบครับบ่งบอกถึงอะไรนักรบบ่งบอกถึงสิ่งที่แบบว่า ต้องออกไปรบถูกไหม ความสามารถเยอะ เก่งในเรื่องการรบถูกปะ ฉลาดนั่นแหละ อดีตคุณก็เป็นยังไง <laughs> เป็นคนฉลาดจ้าเป็นคนเก่งอยู่แล้วจ้า ใครจะมาทิ้งคุณได้แต่คุณอาจจะ ไปเจอคนพูดหวานหน่อยแล้วก็คิดว่าเขารักก็เลยรักเขาคนนี้รักใครมากอีก แบบใครรักคุณคุณก็รักเขามากคิดว่าเขารักนะ คุณเป็นอย่างนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเป็นคนที่รักคนอื่นอะ เผลอๆรักคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำเนี่ยดูนี่นี่อันนี้อีกนี่ ดูนี่นั่นแหละแม่หมอเปรียบแบบนี้นะหมายถึงไพ่อะตัวไพ่มันบอกเอาเดี๋ยวไพ่จะหลุดไพ่จะหลุด ต่อจ้ะ ซี ต่อจ้า เขาพูดกันว่าคุณมันแน่ๆอยู่แล้วละจ้ะ จะไม่แน่ไม่แน่คือจะผ่าน10 ดาบมันได้ยังไงละจ๊ะถ้าไม่แน่นะ ต้องพูด ใครมาว่าคุณหรือชมเขาพูดว่าคุณแน่ใช่ไหมคุณก็ตอบไปเลยใช่จ้ะฉันแน่ พวกเธอไม่ได้รู้ฉันเจออะไรมามั่ง ประมาณอย่างนั้นใช่ไหมล่ะเออมาต่อ ขอใบนี้จ้า โอ้โหนี่โอ้โหเห็นไหม แม่หมอบอกเลยว่าไพ่อันนี้เวลาเปิดนะจะเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์มากมาแล้วอีกองค์หนึ่ง มาแล้วนี่ โอ้โหดู Seven Cup เดี๋ยวพูดอะไรกัน Judgment ขึ้นกับ Seven Cup Judgment บ่งบอกถึงอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งอีกจ้ะโอ้โหระดับจักรวาลเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ ดูแลแบบจักรวาลนะ แต่แรกๆแหละเห็นก่อนแหละ อันนี้อะไรนะ พี่หมอนึกชื่อท่านไม่ออก อะไรนะพระพิฆเนศเออพระพิฆเนศดูแล้วตัวดูในตัวไพ่ รูปมือแต่มือเป็นรูปตา คุณเป็นคนที่ มี sixth มี sense มาตั้งแต่เกิด หรือเผลอๆมีมาตั้งแต่อดีตชาติด้วยซ้ำเพราะอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งแม่หมอมองงี้นะ คุณเป็นคนที่ Judgment น่ะเป็นคนดีอ่ะขึ้นกับตัวนี้ด้วยอ่ะถึงจะมองมีคนมองว่าคุณไม่ดีแต่เขามองคุณไม่ดีเพราะอะไรเพราะเขาอิจฉา ความอิจฉาของคนสามารถทำให้มองคนที่ดีกลายเป็นคนไม่ดีได้นะแม่หมอมองงี้นะคุณได้ไพ่ Judgment ใบแรกขนาดข้างบนยังอยู่กับคุณเลยอ่ะจักรวาลยังอยู่กับคุณเลยอ่ะ สองเด้งเลยนะถ้าพูดเรื่องไพ่อ่ะไม่ใช่ <laughs> ไพ่สองเด้งนะหมายถึงแค่พูดเรื่องหมายถึงตัวไพ่เนี่ยตัวไพ่อันนี้ไม่ใช่สองเด้งไพ่นะเออ คุณสองเด้งคืออะไรที่แม่หมอความหมายของแม่หมอคือสองเด้งคือเด้งหนึ่ง อยู่ใน แถวสองในตำแหน่งที่หนึ่งเลขหนึ่งเกี่ยวกับจักรวาลถูกปะ แล้วคุณมีอะไรเทพอีกดิเทพที่คุ้มครองคุณในบางคนอาจจะนับถือท่านด้วยซ้ำ ลืมอีกอะ อะไรนะ เออนั่นแหละ แม่หมอลืมอีกแล้วเนี่ยท่านอะไรเนี่ย เออนั่นแหละแล้วคุณดูนะคุณมีสองเด้งเลยเด้งหนึ่งจักรวาลเด้งอีกเด้งหนึ่งคือ เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิฆเนศเออนึกออกแล้ว พระพิฆเนศเห็นไหมท่านดูอยู่จ้า คุณทำดีคุณเจอดีนะแต่ถ้าคุณทำไม่ดีอ่ะคุณเคยสังเกตไหมคุณอ่ะเป็นอย่างนี้ไหมคุณลองสังเกตนะเวลาแม้กระทั่งคุณคิดหรือทำอะไรไม่ดีคุณมักจะโดนกลับแบบรวดเร็วมาก สมมุติคิดไม่ดีกับคนนี้วันนั้นอีกตอนเย็นเจอเลยเจอแบบนั้นเลยแบบที่คิดไม่ดีกับคนอื่นนั่นแหละเจอแบบมีคนเป็นนินทาคุณลับหลังแบบนี้เลยคุณเคยเจอแบบนั้นไหมนั่นแหละ คุณเป็นคนที่เหมือนทำไม่ดีไม่ได้อะเอ๊ะแม่หมอพูดผิดปะเออทำไม่ดีไม่ได้ถ้าทำไม่ดีปุ๊บเจอย้อนกลับเลยจ้ะ เพราะอะไรคุณเป็นคนของท่านคุณเป็นคนที่ถูกเลือก คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลมาตั้งแต่ก่อนคุณเกิดด้วยซ้ำ แม่หมอพูดแค่นี้ บางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดอยู่กับคุณบ้างแม่หมอมองว่าแต่ละคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์อยู่ที่ตัวเองนะแต่ถ้าคุณทำไม่ดีอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ไม่สามารถจะช่วยคุณได้เพราะกรรมอ่ะ มันทำงานเร็วกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่สามารถบอกอันนี้กรรมนี้เอาเลื่อนไปก่อนท่านไม่สามารถทำได้ ยิ่งเมื่อไหร่ถ้าคุณทำดีมากๆใช่ไหม คุณทำดีมากๆ ยังไงท่านก็คอยช่วยเหลือคุณ เวลาคุณมีปัญหาอะไรมักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาก่อนเสมอ คุณเคยสังเกตไหม อย่างที่แม่หมอยกตัวอย่างเมื่อกี้ เวลาคุณทำไม่ดีคุณจะโดนตีกลับแบบรวดเร็วเลย ไม่เกิน3 วันอะเผลอๆโดนทำไม่ดีตอนเช้าใช่ปะอันนี้พูดเฉยๆนะทำไม่ดีตอนเช้าตอนเย็นเจอแล้วจ้ะ เจอเรื่องเลย เออประมาณอย่างนั้นแล้วแถมแบบมาขึ้นอันนี้ก็ยังไม่ได้พูดปวดแต่พูดใบนี้นะ ต่อไปใบนี้จ้ะตำแหน่งที่2 Seven Cup แม่หมอมองงี้นะ Seven Cup บ่งบอกถึงอะไรนี่ มีงูใหญ่อยู่ในนี้ด้วยมีน้องแมว น้องแมวนี่คืออะไร อันนี้แม่หมออ่านไม่ออกแล้วนะ แต่แม่หมอรู้ว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะน้องแมวนี่กวักมืออาจจะเป็นกวักทองกวักอะไรที่คุณอยากได้ แม้กระทั่งกวักสิ่งไม่ดีเข้ามามันมีนะ เพราะมันมีตัวงูอยู่ในนี้ แม่หมอมองว่าคุณได้ไพ่ Seven Cup ในตำแหน่งที่2อะติดกับอีตัวนี้อีก กว่าจะมาเจอสิ่งดีๆอะต้องผ่านเรื่องราวร้ายๆมาก่อนนะจ๊ะผ่านมาไม่ต่ำกว่า7 รอบ อันนี้เปรียบแบบเยอะๆเลยนะ เปรียบเทียบแบบให้เยอะๆเลย คุณอาจจะเจอเรื่องไม่ดีมา แบบหนักๆประมาณ7 ครั้งอะ1 ถึง 7 ครั้งอะในบางคนอาจจะไม่ถึง7หรอก แต่แม่หมอมองอย่างนี้ เพราะมันเป็น Seven Cup เนาะเออพูดถึงเหมือนประตูอะคุณเจอประตูของคุณอะกี่รอบแล้ว กว่าที่คุณจะเจอแต่ละด่านผ่านแต่ละด่านมาได้อะไม่เบานะเนี่ย ขึ้นกับไอ้ตัวนี้ด้วย อย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละ ถ้าคุณทำไม่ดีหรือคุณคิดไม่ดีนิดหน่อยคุณก็เจอเลยจ้ะ นั่นแหละมันเหมือนด่าน มันเหมือนบททดสอบอย่างหนึ่งของคุณเหมือนกันนะต่อไปจ้ะ เขาพูดกันว่าคุณมันแน่แน่อยู่แล้วจ้ะ เจอมาเยอะ เจอเรื่องมาเยอะ ถึงจะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วย แต่ถ้าคุณตอนนั้นครูทำไม่ดีหรือคิดไม่ดีกับใครอ่ะ ย้อนกลับทันทีจ้ะจะบอกว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนดี แต่ถ้าคุณแค่คิดอ่ะ ความคิดมันก็เป็นกรรมนะแม่หมอบอกเลย ต่อจ้ะ มา เขาบอกว่าอะไรนะ เขาบอกว่าคุณมันแน่อ่ะแน่จ้ะเออ ใช่จ้ะฉันแน่อะไรพูดไปเลย <laughs> มาใบที่3ตำแหน่งที่3และตำแหน่งที่4ขอใบนั้นกับใบนี้นะจ๊ะหก Swords ขึ้น อุ้ยหก Swords นะ การทิ้งมาแล้วเห็นไหมหก Swords ถึงพูดถึงอะไร การที่คุณได้เรียนรู้กับสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ย ประตูทั้งหลายของคุณเนี่ย <laughs> ประตูด้านไม่ดีนะ เพราะไม่มีงูอยู่ในนั้นนะ บางคนอาจจะเจอดีแหละ แต่ดีสักพักก็กลายเป็นไม่ดีเหมือนกัน เพราะอะไร มันมีคนอิจฉาคอยอิจฉาคอยริษยาอยู่ คนอิจฉาก็มักจะนำเรื่องมาให้เราอะเอาเรื่องเราไปพูดไม่ดีอย่างเงี้ยก็มี พูดแบบไม่จริงก็มีเติมสีเติมไข่ไปอีกใช่ไหมเติมไข่ใส่สีไปอีกแม่หมอพูดผิดป่ะเออนั่นแหละประมาณอย่างนั้นหก Swords ในตำแหน่งที่3นะคุณเป็นคนที่เก่งขึ้นแหละ เก่งขึ้นกล้าขึ้นอย่างที่แม่หมอบอก เก่งขึ้นกล้าขึ้นกล้าออกมาจากจุดเดิมๆ แถมขึ้นกับตัว Justice อีก คุณดูนะ ความมุ่งมั่นของคุณ ความตั้งใจของคุณ ความพยายามของคุณ มันทำให้คุณอยู่ในเหมือนอยู่ในชีวิตที่ดีแล้วอะตอนนี้แม่หมอมองนะ เพราะคุณได้ไพ่ Justice ในใบที่4 โหความเป็นคุณนะยุติธรรมแบบ คือใครใครเข้ามาในรูปแบบหน้ากากคุณดูออกหมดอะพูดแค่นี้เลย คุณทันคน คุณดูคนออก คุณรู้ตั้งแต่ยังไม่อ้าปากออกด้วยซ้ำในบางคนนะ คุณแบบฉลาดมากบอกเลยว่าอย่ามาใช้เล่ห์กลหรืออะไรกับคุณนะบอกเลยทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณเจออะไรมาเยอะ อะไรประสบการณ์มันสอนคุณมาเยอะเนี่ย มันทำให้คุณเก่งขึ้นกล้าขึ้นแกร่งขึ้น ก้าวนำไปข้างหน้าแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะเออฉันไปแล้วฉันก็ไปแบบผู้ดีด้วย ไปแบบเขาเรียกอะไรนะ มีชั้นเชิงไปแบบ นี่เลยนี่นี่ <laughs> บอกไม่ถูกอะไรเขาเรียกอะไร ที่เป็นทนายความอ่ะคุณต้องฉลาดแค่ไหนนะคนที่จะจบทนายอันนี้พูดเฉยๆนะคนที่จะจบทนายได้โอ้ยต้องอ่านเยอะนะเพราะแม่หมอก็เคยเรียน แต่ <laughs> แม่หมอไม่จบนะ แม่หมอไม่จบแม่หมอไปจบอีกอัน <laughs> อ่ะต่อจะพูดเรื่องตัวเองอีกแล้วเออแม่หมอดีเข้าเรื่องตัวเองตลอดเออ อ่ะมาต่อ ห้ามขำแม่หมอห้ามว่าแม่หมอนะเออมาขอใบนี้จ้า เก้าสอดขึ้นในตำแหน่งที่ห้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขออีกใบขออีกใบขอใบนี้ กับแปดเหรียญอุ้ย แม่หมอมองอย่างนี้เก้าสอดจริงๆมันเป็น เหมือนคิดเยอะ เศร้า จมทุกข์อยู่กับตรงนั้นยังไปต่อยังไปไหนไม่ได้ยังอยู่กับที่แม่หมอมองอยู่เก้าสอดอยู่ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่ห้าและตำแหน่งที่หกตำแหน่งที่หกคือแปดเหรียญเนาะแม่หมอมองว่าคุณอาจจะ ไม่ใช่คุณอาจหมายถึงว่าคุณอ่ะเหมือนผ่านอะไรมาได้ด้วยตัวเองแล้วใช่ปะ เก่งขึ้นแล้วใช่ปะมันทำให้คุณเหมือนอาจจะกลัวแหละแต่คุณก็กล้าที่จะทำอ่ะกล้าที่จะเริ่มใหม่อ่ะ หรือจะพูดว่าการที่คุณเปลี่ยนตัวเองมันทำให้คุณได้เห็น อีกคนหนึ่งของคุณได้ หรือเห็นความสามารถของคุณเห็นความเก่งของคุณอยู่ในตำแหน่งที่หกด้วย คุณเป็นคนมีความสามารถมีความเก่งตั้งแต่อดีตอยู่แล้ว อดีตคุณก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วปัจจุบันก็เอาตรงนั้นมาใช้อีกแม่หมอมองงี้นะแปดเหรียญเนี่ยมันพูดถึงการอะไรการทำเยอะการแบบ ต่อสู้การทำอะไรที่เป็นงานของตัวเองถ้าพูดในเรื่องงานเนาะหรือการหารายได้ของตัวเองเป็นมาจากพรสวรรค์มาจาก สิทธิพิเศษของคุณมาจากสิ่งที่คุณทำได้ด้วยตัวเองทำได้คนเดียวประมาณอย่างนี้นะแต่การที่คุณได้ไพ่เก้าสอดอยู่ในตำแหน่งที่ห้าคุณอาจจะกล้ากล้ากลัวแต่แม่หมอมองว่าคุณถึงแม้ว่าคุณจะกล้ากล้ากลัวแต่คุณก็สามารถทำได้ เพราะมันขึ้นกับตัวนี้ไอ้หมอมองอย่างนี้นะแถมขึ้นตัวนี้ได้จ้ะ คือถ้าเกิดคุณกล้ากล้ากลัวคุณก็กลับไปเรียนไงคุณก็ไปเรียนรู้ใหม่หรือเอาสิ่งที่เคยเจอมาเอามาเป็นประสบการณ์ที่เจอมาเอามาสอนตัวเองให้ตัวเองกล้าขึ้นก็ได้หรือฮึดขึ้นฮึดในการทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นอย่างที่แม่หมอบอกคุณอาจจะเจอตัวเองแล้วอีกคนหนึ่ง เจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วจ้าประมาณอย่างนี้นะแม่หมอมองงี้นะเขาอยากจะล้มคุณโหนี่ ออกมาจังเลยเนี่ย ออกมาเพื่อยืนยันอะไร ว่าเจออะไรมันหนักหนักถึงขนาดเอาไปนอนฝันเอาไปเก็บเอาไปเครียดไปจมทุกข์ไปอะไร แต่มันเป็นได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แป๊บเดียว แต่พอคุณออกมาจากตรงนั้นได้ปุ๊บ โอ้ยความสว่างไสวความเด่นของคุณโผล่ออกมาเลยนะ ให้คนอื่นเห็นเลยว่า ความสามารถคุณมันดีแค่ไหนและเก่งแค่ไหนแม่หมอมองงี้นะ แล้วคุณได้ทำให้คนบางคนได้เห็นแล้วด้วยเนี่ย เพราะมันขึ้นตัวแปดเหรียญ เก็บเกี่ยวผลผลิต ทำอะไรที่ได้ ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นอะเหมือนต้องทำคนเดียวแต่สิ่งที่คุณทำคนเดียวมันสามารถทำให้คุณมีชื่อเสียงได้ แม่หมอมองงี้นะ ถึงจะบางคนอาจจะมองคุณไม่ดีเพราะมันมีตัวเก้าสอดเนาะบางคนก็อาจจะมองว่าโอ้จะไปรอดรอดจะทำได้จริงล่อเหมือนที่จะบอกว่า มีคนเขาอยากล้มคุณอะแต่ล้มไม่สำเร็จจ้ะล้มคุณไม่ได้เพราะคุณไปได้จ้ะไปได้เนี่ยเหมือนอันนี้ เกาะแน่นเลยจ้ะงานใหม่ของคุณเนี่ยหรือสิ่งที่คุณทำใหม่เนี่ยแน่นตอนเนี้ยคืออยู่ในเขาเรียกอะไรนะเหมือนดีอยู่แล้วอะ เหมือนกำลังดี ไม่ใช่กำลังดีสิ ไม่หมอเรียกไม่ถูกที่เหมือนแบบว่าเราสำเร็จแล้วอะแล้วก็อยู่ในเนี้ยเราจะไม่ลงหรือสูงขึ้นกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่สูงขึ้นกว่านี้หมายถึงไม่ลงอะเราจะไม่ลงไปซ้ำที่เดิมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะ แหมวันนี้แม่หมอก็อะไรอะไรนะอะไรนะก่อน อ่ะอีกสองใบจ้ะมาสิ มาสิว่าเขาพูดกันว่าคุณมันแน่แน่จ้ะ <laughs> แน่จ้ะ ถึงจะมีความกลัวอยู่ในใจแต่ก็เริ่มจ้ะ แต่ก็เริ่มทำจ้ะประมาณนั้นนะต่อไป Four Cup มาแล้วจ้า Four Cup Four Cup มาจ้า Four Cup นี่ขึ้นกับตัวอะไร Seven Wands เห็นไหม ต่อสู้บุกบัน จะผ่าไปที่ดงจะไปที่ ป่าอะไรฉันก็มาจ้ะฉันเก่งแล้วอะเหมือนตัวคุณเก่งแล้วแม่หมอมองงี้นะไพ่ Four Cup ขึ้น แถวที่3แล้วก็ Seven Wands ขึ้น ใบที่2เนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเหมือน เนี่ยมันคุณดูเลยมีอันนี้ด้วยเห็นไหมมันบ่งบอกถึงตัวคุณ ไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วไปอยู่อีกที่ที่เป็นที่ที่มันเป็นที่ของคุณแล้วอะ มันเป็นที่ของคุณมันเป็นเส้นทางของคุณมันเป็นบทบาทของคุณแล้ว ก่อนหน้านี้เจออะไรมาไม่รู้เลยเยอะแยะไปหมดอะแต่ตอนนี้ชีวิตคุณคุณอยู่ในที่ของคุณแล้วคุณก็รู้ด้วยว่ามันดีที่สุดในชีวิตของคุณแล้ว แล้วมันจะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจะขึ้นไปเรื่อยๆจะไปเรื่อยๆมันจะไม่มีถอยหลังมันจะไม่มีกลับไปมันจะไม่มีแบบว่าฉันต้องกลับไปที่เดิมไม่มีจ้ะ ของคุณมีแต่ไปข้างหน้าอย่างเดียว เห็นแต่แสงข้างหน้ารอ ข้างหลังเนี่ยมองไม่เห็นแล้ว ใครอยู่ข้างหลังคุณเนี่ยยังไงก็ตามคุณไม่ทันตอนเนี้ยก็คือไอ้พวกนั้นแหละไอ้พวกที่ได้แต่คิดได้แต่พูดถึงคนอื่นได้แต่ว่านินทาคนอื่นนั่นแหละไอ้พวกนั้นแหละคือพวกที่เขาพูดกันน่ะ เขาพูดกันว่าคุณมันแน่ก็คือคนที่เขาพูดกันนั่นแหละ ตอนนั้นอยู่ข้างหลังมองคุณไม่เห็นแล้วแม่หมอมองว่าตัวคุณเหมือนนำไปข้างหน้าแล้วเพราะคุณเป็นคนสู้ สู้ไม่พอมีความฉลาดมีความเก่งมีความไม่ย่อท้ออ่ะมีความไม่ย่อท้อแล้วก็รู้แล้วว่ารักตัวเองเนี่ยความรักให้ตัวเองเนี่ยเห็นไหม ไปแล้วเหมือนเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนปลาเนาะปลาคืออะไรว่ายไปข้างหน้าถูกปะ ปลาคือกูเคยเห็นปลาว่ายกลับไหมล่ะ ไม่มี แบบหางว่ายกลับอะไม่มีใช่ปะนั่นแหละ มันเปรียบถึงอะไรแล้วมีผีเสื้อเนี่ยเห็นไหม ขนาดแม้แต่หัวกะโหลกยังเป็นหัวกะโหลกเป็นรูปผีเสื้อเลย สีชมพูอีกต่างหาก จริงๆ หัวกะโหลกมันเป็นสิ่งไม่ดีใช่ปะแต่หัวกะโหลกอันนี้เป็นสีชมพูนะจ๊ะบ่งบอกถึงอะไร ตายแล้วก็เกิดใหม่ คือเหมือนจะตายแต่จริงๆมันไม่ได้ตายประมาณอย่างนั้นนะอันนี้พูดเฉยๆนะแบบ คนอื่นเขาจะมองว่าคุณเหมือนจะตายแล้วเอ้าทำไมไม่ตายก็คือเหมือนข้อความเลยที่เขาบอกว่าอยากล้มแต่ทำอะไรคุณไม่ได้ล้มอยากล้มคุณอยากเห็นคุณเป็นผีเป็นหัวกะโหลกเลยหัวกะโหลกคือผีถูกปะแต่ผีของคุณเป็นผีสีชมพูอ่ะผีชมพูถึงพูดถึงอะไร ก็คือเหมือนผีที่เกิดใหม่ เหมือนผีจริง ๆ มันต้องเป็นสีดำหรือเป็นสีขาวถูกปะแต่นี่เป็นสีชมพู สีชมพูคืออะไรความรักความบริสุทธิ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนั่นแหละ แม่หมอเปรียบอย่างนี้นะแล้วมีปลาอยู่ตรงนี้ปลาเลยว่ายไปข้างหน้าจ้ะผีเสื้อบินบินคืออยากไปที่ไหนก็ไปเป็นอิสระนี่ประมาณอย่างนี้ เป็นสิ่งดีๆอีกนั่นแหละแม่หมอมองงี้นะเพราะขึ้นกับอีกตัวนี้ด้วย คุณไม่ธรรมดานะนี่ อันนี้เหมือน เขาเรียกอะไรนะ เสือไหมเสืออะไรอ่ะแต่มันเป็นสีชมพูนะแต่แม่หมอมองว่ามันเป็นเสือ เสือ คุณก็รู้ว่าเสือมันจะต้องไง วิ่งเร็ว แข็งแกร่ง ต้องรวดเร็วอย่างนี้ถูกไหมแล้วมีมงกุฎอยู่ตรงนี้ด้วยนั่นแหละมันเปรียบเสมือนของคุณน่ะ ตัวคุณน่ะ ตอนนี้โลดแล่นไปข้างบนแล้วคือไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยกลับ แม่หมอมองอย่างนี้นะคนอื่นมันถึงเขาบอกว่าคุณแน่ไง เออเพราะคุณแน่อยู่แล้วจ้าเออใครใครมาว่าคุณอย่างนี้คุณก็ไปเลย เออใช่ฉันแน่จ้ะฉันแน่เออเพิ่งรู้เหรอพูดไปเลยประมาณอย่างนี้เนาะแม่หมอมองอย่างนี้นะนี่ก็จบแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยเนาะค่ะส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอเนาะแม่หมอก็ขอบคุณมากๆเนาะสิ่งที่ให้แม่หมอมาก็ขอให้คุณได้รับกลับไปมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ